มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ดูทุกคนนะครับอยู่กับผม kokeenn นะครับ และนี่คือ Blood Mall เริ่มกันเลย ใส่เทปเรากำลังดูวิดีโออยู่แล้วเนี่ย โอ้ เดตันเคาน์ตี้มอลครับ เดตัน อินเดียนา เวลา 5:48 น.พฤศจิกายน ปี 1998 วันที่ 3โอ้ เกิดเหตุขึ้น แล้วเสียงอย่างดัง ใจเย็นนะครับจะโอ้ โดนอะไรไม้เสียบลูกชิ้นเหรอ Blood Mall by Oli Hall ครับ โอ้จะแตก 1 ชั่วโมงต่อมา หลังจากเกิดเหตุสยองขึ้นในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
Okay, get your ass in there and take that fucker down.
ย่านอินเดียนา โอเค อ่านไม่ออกเลยครับ ภาษามันจะซ่าไปไหนเนี่ย รีบๆเข้าไปทำงานซะ แล้วก็ไปจัดการมัน
Please tell me you brought bait.
บอกทีว่าเอาเหยื่อล่อมาด้วยเนี่ยกัปตันรีดอะครับรีดฮะ
The best of the best, Captain.
บอกเลยว่าของดีที่สุดกัปตัน
Hallelujah.
ขอให้โชคดี
But Jesus Christ, what the fuck is in there?
แต่ให้ตายเหอะ ที่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ยข้างในมันคืออะไรอ่ะ
Sorry, probably shouldn't make you any more nervous.
โทษที ไม่ควรทำให้นายประหม่าขึ้นเลยนะ
Here's your gun.
เอาปืน ไป
Single shot break action shotgun. Old school.
ปืนยิงแบบนัดเดียวนะ ของคลาสสิก
Make those shots count, or God help us all.
ยิงให้คุ้มค่า ล่ะ ไม่งั้นเราซวยกันหมดแน่
Us boys will be praying for you. If that thing gets out.
พวกเราจะคอยเป็นกำลังใจให้นายนะ ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้านั่นมันออกมา ได้แล้วก็
It won't, Captain.
มันไม่ออกมาหรอกครับกัปตัน เชื่อมือผมได้เลย ผมได้มือหนึ่งในสอดอ
Radio in when you figure out what that thing is. We're sealing you off.
ถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันคือแล้วก็ส่งข่าวมาด้วยนะ เจอกัน
Close the shutter.
ปิดประตู โอ้ โอเคครับ ขออนุญาตเบาเสียง <laughs> ดังจัด โอ้โห นี่ไง ประมาณนี้ไหม คลิกขวาเพื่อเล็งครับ แล้วเราอยู่ในห้างสรรพสินค้า แถบอินเดียนาที่เหมือนจะมีเหตุการณ์ตัวประหลาดนะครับโผล่มาบุกห้างสรรพสินค้าแล้วก็จัดการผู้คนเมาส์ไวมันไม่มีให้ปรับเมาส์ใช่ไหมนะโอเคเลย ไม่มีก็ไม่มีครับ เราขยับมือตัวเองก็ได้ครับ เราไม่ขยับจอก็ได้วะ มา กดชิปเพื่อวิ่ง ขอบคุณครับ แต่จำเอาไว้นะ เสียงน่ะจะทำให้มันหันมาสนใจเรา โอเคครับ ก็ไม่เท่าไหร่ป่ะ แต่อีกแค่เสียงดัง เอ๊ะ เอ๊ะนี่คือ อ๋อ มันคือตู้ไอ้นี่ครับ ตู้กดขนม หล่นมาจากข้างบนอย่างนั้นเหรอ ต่อไป โอ้ my god มันจะได้ยินกด control เพื่อก้มได้ครับ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย มัน ไอ้เส้นๆนี่ไม่ได้จอพังใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวจอขึ้นเส้นบ่อยเหลือเกิน โอ้ร่างที่ถูกเสียบ ไว้แบบ โยนหอกเสียบอะครับ โยนหอกปักอะ อันนี้เข้าได้ใช่ไหม บางทีฉันน่าจะคลานได้ด้วยการกด C นะ เอาถ้าผมกด control เพื่อคลาน เอาเหมือนกันเลย C กับ control มันปุ่มเดียวกันเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ โอ้โห ในร้าน ยังอยู่ครับ ยังไม่ตาย
Please, help me.
ได้โปรดช่วยผมด้วย
Wait,
เดี๋ยวนะ
be quiet.
เงียบก่อน
I think it's here.
มันมาแล้ว
Oh God!
พระเจ้าเจ้า โอ้
Remain indoors, lock all
ผมขอเบอร์เกอร์ชีส
further instructions
<laughs> เบอร์เกอร์ชีสก็ไม่มีให้เหรอครับ เศร้าจัง
message will play out.
มู มันโน คือพอมาเป็นแบบจอซ่าเป็นภาพเก่าๆใส่เทปอะครับ มันดูออกยากมากเลยว่าอะไรเป็นอะไร ล็อก เอากุญแจก่อน น่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอเค เหมือนว่าเขาถูกหอกนั่นเสียบนะ สองเล่มด้วยกัน หวังว่าอันที่ปักหัวน่าจะโดนก่อน โอ้ เพราะว่าถ้าโดนปักหัวก่อนก็คือตุยเลยครับ ไปเลย ถ้าโดนปักตัวก่อนมันจะเจ็บมากครับ มันจะแบบเอื้อ เราก็โดนปักหัว มันจะมีความเจ็บก่อนไง ถ้าโดนหัวก็คือเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยครับ พวกเขากำลังกินข้าวกลางวันกันอยู่ แล้วมันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่นะ กุญแจเจอแล้วฮะ ห้อง staff ครับ มา บิ๊กมันช์อ๋อ บิ๊กมัน ไอ้กุญแจห้อง staff เคลียร์
This is an important message.
เคลียร์ครับ
You are near Dayton County Mall.
มีโน้ตอยู่
The area. Do not approach the building. Remain
บันทึกการเข้างานเหรอ
windows and stay off.
เกมเข้ามาแล้ว แม็กซ์เข้ามาแล้ว
Call.
ซิลลี่เหรอครับ ซาลี่ครับ เข้ามาแล้ว
Following message will
จอสไม่อยู่ เหมือนว่า พ่อเขาน่าจะมีเรื่องสำคัญนะ โอเคครับ จอร์จโชคดีไป คอมถูกทิ้งไว้ตรงนี้ ท่ามกลางเรื่องบ้าๆนี่ โอ้บรรยากาศ ห้องเก็บของของห้างนี่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ โอเค เรากลับมาอีกฝั่งแล้วครับ อ้อมมาได้ สวัสดีครับ เมย์อยู่ไหมครับ แล้วถ้าเราวิ่งมันจะเสียงดังใช่ปะมันจะเห็นเราใช่ไหมนะ อุ้ยนี่ไงฉากต้นเกมเลยครับที่ ศาลานั้นมาดูเหมือนกับว่าเป็นจุดดีที่จะวางเหยื่อล่อเลย โอเค วางเหยื่อเรียกครับไป อุ้ย ได้ยินเสียงมันมาซ่อนก่อน <laughs> ซ่อนนี่ครับซ่อนนี่ครับ อาโน โหมาแล้วจอแดงมาแล้วจอแดงด้วยเหรอ เล็งไม่ได้ด้วยครับตอนนี้ทำได้แค่ดูป่ะ มือลั่นไม่ได้เลยนี้ อุ้ย โอเค ต้องยิงให้โดน มันจะหนีไม่ได้3 2 <laughs> บ้าเอ้ย อมอนเรามีกระสุนกี่นัดวะ กดอะไรก็ไม่บอกว่ามีกี่นัดอะผมยิงไปแล้ว2ครับไม่รู้ว่าในแม็กเราพกมากี่นัดทั้งตัว
We have a pediatrician on the line.
เหมือนว่าจะมีสายเข้านะ
Paleontologist, Captain.
กัปตัน
I'm Dr. Beatty, trying to help in any way I can.
แต่ดร. เบ ดี้ กำลังทำทุกทางช่วยได้อยู่
Doctor,
ด็อกเตอร์
there are these spears everywhere.
มันมีหอกเต็มไปหมด เลย
There are people impaled on them.
มีคนถูกเสียบด้วย
What you've described sounds like a specimen from the Triassic period,
แต่ที่บอกมาเนี่ยเหมือนกับตัวทดลองของ
250 million years ago.
ยุคคลาสสิกเลยนะ น่าจะ200กับอีก50ล้านปีก่อนนะ
A Hastavenator, the spear hunter.
ฮัสโทเวนาทอร์ นักล่าหอก
I'm sorry,
อ่ะ
Spear Hunter?
โทษนะ นักล่าหอกอ่ะ
That is exactly the reason it should not be here. It should never be here.
มันไม่ควรจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำอ่ะมันไม่ควรเกิดมาด้วยซ้ำ
It grows large keratin quills in layered sheaths in the throat and ejects them via muscle contraction.
ตัวมันสามารถสร้างหอกเคราตินขึ้นมาในลำคอได้ จากนั้นก็พ่นมันออกมา โดยการใช้การขับของกล้ามเนื้อ
Sweet baby Jesus.
ไอ้บ้าเอ้ย
Aim for its neck. It's vulnerable.
เล็งไปที่คอมันนะ มัน อ่อนตรงนั้น
And it might prevent the Hastavenator from launching more spears.
แล้วมันอาจจะ ป้องกันไม่ให้เจ้านั่นน่ะ ยิงหอกได้อีก
You heard the lady. Place another one of those ribeyes and obliterate that son of a bitch.
ได้ยินแล้วใช่ไหมจัดให้มันจัดหนักเลย
Over and out.
ตามเราเปลี่ยน โอเคครับจุดอ่อนมันอยู่ที่คอครับ ชื่ออะไรนะฮะซาโซทำไมผมไม่คุ้นชื่อตัวนี้เลยวะมันคือไอเสาจากยุคไหนวะเนี่ยไทรแอสซิก มันคือตัวไหนผมไม่คุ้นเลยผมว่า ผมก็รู้จักไดโนเสาร์อยู่พอตัวนะ <laughs> เอ๊ะ เกมอย่างนั้นเหรอหรืออะไรอะหรือว่าน้ำ French Catch เกมตกปลาแต่ว่าไม่ใช่เวลาเล่นครับตอนนี้ยังเล่นไม่ได้โถ่เอ้ย นี่ที่ซ่อนเรา หรือเราสำรวจนะ ให้มันมาตรงนี้ครับ มาทำไมวะ ขึ้นเหรอ หลังเข้า มีอะไรอะดักรอหรือดักยิงหรืออะไร ฉันต้องล่อเจ้าฮาร์โซเวเนเตอร์ก่อน ล่อยังไงอ๋อวางเนื้อตรงนี้ครับแล้วซ่อน แล้วเล็งที่คอ มา มันคือตัวอะไรนี่มันคือไดโนเสาร์จากยุคไทรแอสซิกแต่ทำไม ไทรแอสซิกมันมีตัวอะไรดังๆบ้างนะ ว้าย มันไม่เปิดคอให้ยิงเลยครับ โดนโดนโดนแล้วกูโดนแล้วกูได้ละโดน Playback โทษที <coughs> ภาพตัดกับภาพตัดไม่เกิดอะไรขึ้น สมมตินะ ถ้าเรายิงมันโป๊ะแล้วเรามาหลบตรงนี้ได้ป่าวะ หรือมันมีที่อื่นให้หลบไหมครับข้างหลังนี่ไงมันหลบหลังได้ เราก็ไม่หลบข้างหน้าข้างนาน บ้าเอ้ยเพราะว่าต้องยิงจากหลังคอมันครับ ข้างหน้ามันเอา หัวกันน่ะ ตรงคอน่าจะจุดอ่อนนะ มา สาม อยู่หลังกูก็ยิงกูโดนนะ สมมตินะ โอ้เราหลบในนี้ได้เหรอ หลบได้หลายที่เลยครับ แต่ตรงนี้ไม่มีระยะยิงเลยนะ เฮ้ยหรือได้วะ รอ เหมือนจะได้ครับ นี่ไงตรงนี้เลยมันหนีไปแล้ว โอ้โหกว่าจะหามุมยิงเจอ มา หลังไปไม่ได้ครับ ไอ้น้องมาเจอกันต่อ เราแค่ต้องผมว่า โอ้ ถูกลากมา เหมือนว่าเขาจะเลือดออกตายตอนที่ หนีออกมาโดนกัดแต่แบบยังไม่โดนเสียบครับเลยคานมาถึงนี่แล้วก็ไม่รอดนะฮะ ทางนี้ไปได้ครับ สึก ไหนวะ ไหนวะ มันหาไม่เจอ มันไม่ใช่ไอ้นี่แล้วหรอ มันไม่ต้องวางเหยื่อล่อแล้วหรอวะโอ้โห อยู่ดีๆก็โผล่มาตกกระจายโอ้ เหี้ย เห็นอยู่แล้วใครจะไม่รู้มันจะหล่นล่ะ มาครับมาครับมาครับ โดน มาดิ เฮ้ย
Hearing shots in there.
ได้ยินเสียงปืนยิงนี่
Lord above, tell me you ain't dinner time.
อย่าบอกนะว่านายตุยไปแล้วอ่ะ
Yet.
ยังครับ
I have to stay quiet.
ผมต้องเงียบไว้
It's out for me.
มันกำลังล่าผมอยู่
Well, we have new info you'll want to hear.
พอดีมีข้อมูลใหม่
Handing the walkie-talkie to the Dino Lady.
มานะ เดี๋ยวจะต่อสายให้กับแม่สาวไดโนเสาร์แล้ว กัน
Good news and bad news.
ข่าวดีกับข่าวร้าย
The bad news, you won't be able to kill it yourself.
ข่าวร้ายคือ
You'll need to lure it out.
คุณ ฆ่ามนุษย์ตัวเองไม่ได้ คุณต้องล่อมันออกมา
The good news, I think I know how we can do that.
ข่าวดีคือ ฉันคิดว่าฉันมีวิธีทำแบบนั้นอยู่
Only female Hastavenators have the biological ability to grow quills.
มีแค่เพศเมียเท่านั้นที่มีความสามารถในการปล่อยหนามได้โอ
And now everyone in the mall is dead.
้
This is the ideal nesting place.
และตอนนี้เมื่อทุกคนในห้างตายหมด ก็น่าจะเป็นที่ที่ทำรังที่ ดีแล้วล่ะ
To get to the goddamn point, there's a garden store downstairs.
เข้าเรื่องสักที ตอนนี้ชั้นล่างมันมีร้านสวนอยู่
And it's the ideal humidity and environment for nesting.
และความชื้นกับสภาพแวดล้อมก็พอดีในการสร้างรัง เลย
If you take one of its eggs, you'll be able to lure it out of the mall.
ถ้าเกิดไปเอาไข่มันมาได้เราก็น่าจะล่อมันออกมาได้นะ
And then, God willing, we'll gun the fucker down.
จากนั้นพวกเราจะระดมยิงมันให้ ตาย
We have the floor plans for the mall. There should be an access shaft in the upstairs area you're currently at, which will lead you in the right direction to the garden store.
ตอนนี้มันน่าจะมีแผนที่ของห้างอยู่ น่าจะอยู่ตรงท่อลมที่อยู่ตรงชั้นบนนั่นแหละ ที่นายกำลังอยู่นั่นแหละ ตอนนั้น จะทำให้นายหาทางไปร้านขายของสวนได้
Let us know when you're there. Over and out.
ถึงแล้วก็บอกนะทราบเปลี่ยน มันหนีไปทางไหนวะนะมันหนีเข้ารูนี้ไปครับ เราต้องไปหาไอ้ท่อนั่นก่อน ท่อเพื่อเอาแผนที่ครับ จะได้รู้ว่าไปร้านสวนตรงไหน แต่เราจะปลอดภัยหรือไม่ ไปไม่ได้แล้วครับ โอ้ดักตบปะดิมุมมาเออนี่ ล็อกไว้ ต้องหาทางเปิด ยิงดิ บาย ไขควง เอาไขควงมาไขปะ เดี๋ยวขอหาไขควงก่อนนะครับ ในนี้มีไหมนะ โอ้ยนอนในร้านนี้ปะ ร้านซ้ายมือเรายังไม่ได้สำรวจครับ เอ๊ะนี่ห้องน้ำ ไอ้ร้านนั้นมันอยู่ตรงไหน ร้านเกมอ่ะ อ๋อ ร้านนี้ครับ ขายหนัง พี่ชาย ตรงนี้มีอะไรไหมนะ กดอะไรไม่ได้เลยครับ ให้ตายเถอะ ขายนี่เอาขนมเข้ามากินในท่อนั่นอีกแล้วนะ วันก่อนนะแอบบี้ก็เห็นเอาคานออกมาจากไอ้ท่อนั่นห้องก็เศษขนมชีสสิดัตเต็มหมดเลยอ่ะ ตายใครเป็นคนทำกันแน่ จากนั้น เราก็เลยซ่อนไอ้ไขควงที่เขาใช้เอาไว้อยู่ในนั้น ถ้าเกิดต้องใช้มันเราซ่อนไว้หลังตู้เกมนะ อ๋อโอเคครับ ซ่อนไว้หลังตู้เกม อ้าว นี่มันกดดูตู้ไหนวะ นี่เจอแล้วฮะ ขอบคุณครับ เอาไขควงไปซ่อนไว้หลังตู้เกมจะได้ไม่มีใครหาเจอ แต่แปะโน้ตไว้บนโต๊ะเนี่ยนะ ผมว่ามันต้องมาตอนที่เราผมเปิดไขควงอยู่แน่เลยวะ ต้องง้างให้ดีครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมาจากทางไหนด้วย ถ้ามันโบ้มมาทางนั้นน่ะ แตก ไขควงเฮ้ยโอ้โห หมอนี่ แอบมากินหนมตรงนี้ ตกใจ <laughs> โทษได้ปะล่ะ อุ้ย เอาสวัสดีครับ ไปซะ Nothing happen ครับ ฉันไม่พูดนายไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ไข่ รังมันอยู่ในนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้
Coming in. I found the egg.
เข้ามาแล้วครับ เจอไข่แล้ว
Okay, take it and run.
โอเค เอามันออกมา แล้วก็ชิ่งเลย
You take a left out of that store, you'll get to a staff corridor which takes you out of the hellhole.
ออกจากร้านมาก็เลี้ยวซ้ายไปนะ จะถึงทางเดินที่ออกมาข้างนอกได้
Me and the boys will be waiting on the other side.
พวกเรารออยู่ข้างนอก
We'll shoot that fucker down or die trying.
เราจะฆ่าไม่ได้ ไม่งั้นก็ต้องตายห้องมันนั่น แหละ
I wish you the very best. Run as fast as you can.
ขอโชคดีนะคะ หนีให้เร็วที่สุด ล่ะ
Give that goddamn reptile some lead in the face while you're at it. That should slow the big fucker down.
ระหว่างนั้นก็อัดลูกกระตวกอัดลูกตะกั่วสักสองสามนัดเข้าหน้ามันด้วยนะมันได้ช้าลงหน่อย
Over and out.
ภาพแล้วเปลี่ยน โอเคครับ ได้ไข่มาหนึ่ง โอเค ได้ลาชิ่ง ระหว่างแล้วก็ต้องอัดลูกตะกั่วเข้าหน้ามันสัก 2-3 เม็ดครับ ตามหัวหน้าบอกอร่อยแน่ วิ่ง ปั๊ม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 ไหนวะไหนวะกำลังมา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 1 เม็ด ยัง2 เม็ด โห มันวิ่งไวจัดเลย3 เม็ด ยังเว้ย เพื่อน ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไป ไปเดี๋ยวถึงแล้วนี่มันไม่ใช่ประตู ไม่ใช่ประตูที่เราว่า โอ้โห เอ้ย โอเค วิ่งครับ <laughs> ไม่ควรหันไปยิงมันหรือเปล่านะ มา ยังก็ต้องหันน่ะ มันแดงขึ้นแปลว่ามันใกล้ถึงเราครับ โอ้โหมันใกล้จัดเลยวะ เออ ก่อนเข้านัดนึงแล้วกัน ไปดิ ยังก่อน ยังก่อน ไป ยังอีกเหรอ ยังก่อน มาครับ มาครับ ยังก่อน โอ้โหใครเขาเอาไอ้นี้มาไว้ตรงนี้วะตู้เกม เพื่อน เฮ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว ยิง โอ้ โห
Oh, Jesus, Mother Mary.
พระเจ้าช่วย
Well done, boys. We got him.
ทำดีมากนุ่มเราจัดการมาได้แล้ว2 ชั่วโมงต่อมา หากไล่มันตื่นเต้นเหมือนกันนะ ไม่ใช่หนีแบบหนีอย่างเดียวครับหนีต้องคอยไปยิงมันด้วย นี่อะไรอ่ะ จะบอกนะ ศพเหรอไอตัวนั้นเหรอ ลงลิฟต์ครับ เหมือนจะเอาซากอ๋อไข่ เอาไปวิจัยป่ะนี่ แล้วมันแต่แรกมันมาได้ยังไง DPRG มันจะแตกมาแบบในจูราสสิกพาร์คนะที่มันจะแกะไข่แตกออกมาชัวร์ ต่อแดงนี่ไง Blood Mall เกมโดยคุณโนริฮอนะครับ เป็นเกม สั้นๆนะครับแต่ว่าตื่นเต้นสนุกจะได้เลยทีเดียวนะ <laughs> ไม่เร็วครับไม่เร็ว โอเคจบไปหนึ่งเกมนะครับก็เพลินๆครับฆ่าเวลากันไปนะ เรียกว่า ได้เวลากลับมาเล่นเกมสยองขวัญแบบเต็มตัวสักทีนะครับห่างหายไปนานเนาะนี่ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าอย่างนั้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ได้นะแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ